สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับของสิงโตทะเลที่อาจจะทำให้คุณทึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าพวกมันแค่ว่ายน้ำเก่ง แต่จริงๆ แล้วสิงโตทะเลฉลาดกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ รู้ไหมว่าพวกมันสามารถเรียนรู้เทคนิคการแสดงง่ายๆ ได้ด้วยนะ อย่างเช่นการปรบมือหรือการโยนลูกบอล เคยมีคนถามผมว่าสิงโตทะเลมันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ ผมตอบไปเลยว่าใช่ พวกมันคืออัจฉริยะแห่งท้องทะเล นอกจากนี้พวกมันยังสื่อสารกันด้วยเสียงที่หลากหลายมาก ลองฟังเสียงร้องของพวกมันดูสิครับ เห็นไหม มันไม่ใช่แค่เสียงเห่าธรรมดา แต่เป็นการสื่อสารที่ซับซ้อน อีกอย่างที่น่าทึ่งคือ สิงโตทะเลสามารถกลั้นหายใจได้นานถึง 20 นาที ทำให้พวกมันดำน้ำหาอาหารในทะเลลึกได้อย่างสบายๆ เลย สรุปแล้วสิงโตทะเลไม่ได้เป็นแค่สัตว์น่ารัก แต่เป็นสัตว์ที่ฉลาด มีความสามารถหลากหลาย และมีความลับอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรอชมเรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับสัตว์โลกได้อีกนะครับ เจอกันใหม่ครับ